ยังมีข่าวที่น่าสนใจให้ชมอีกนะคะในช่วงของข่าวภาคค่ำ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังคิดไม่ออกว่าจะออกกำลังกายหรือว่าลดน้ำหนักแบบไหนดีที่จะสะดวกสบายและก็ปลอดภัยที่สุดนะคะวันนี้ช้อปปิ้งกริ๊งเจ็ดสีขอเสนอการลดน้ำหนักแบบกางเกงซาวน่าโมคลับแบบขาสั้นและก็แฟนซีค่ะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่มีปัญหาในการลดน้ำหนักเบื่อที่จะต้องลดอาหารหรือไม่ก็ออกกำลังกายนะคะวันนี้ช้อปปิ้งกริ๊งเจ็ดสีขอเสนอทางเลือกใหม่ที่ง่ายและก็สบายกว่าด้วยกางเกงซาวน่ามหัศจรรย์เป็นกางเกงซาวน่าที่ทำจากใยสังเคราะห์นีโอพรีนและไนลอนซึ่งจะทำงานเหมือนตู้อบซาวน่าช่วยลดไขมันส่วนเกินในขณะที่คุณทำงานตามกิจวัตรประจำวันตามปกติเพียงแค่คุณสวมกางเกงซาวน่าแล้วก็ใส่เสื้อผ้าทับนะคะคุณก็ทำงานได้ตามปกติเช่นทำความสะอาดในบ้านหรือว่าจะทำสวนกางเกงมหัศจรรย์นี้จะช่วยลดเอวของคุณสะโพกต้นขาโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาอีกด้วยนะคะ และถ้าคุณสนใจนะคะมีให้เลือกสองแบบก็คือแบบขาสั้นธรรมดาแล้วก็แบบแฟนซีอีกด้วยนะคะตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะไม่แพงเลยนะคะรีบโทรมาสั่งจองกันได้ที่หมายเลขนี้ค่ะ ห้าสามศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าเก้า ค่ะซื้อวันนี้รับประกันให้หนึ่งปีและส่งฟรีถึงบ้านอีกด้วยค่ะ อยากจะหุ่นสวยแล้วก็อย่าช้านะคะพบกันใหม่รายการช้อปปิ้งกริ๊งเจ็ดสีสวัสดีค่ะ
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเปิดรับสมัครช่างภาพโทรทัศน์ คุณสมบัติวุฒิการศึกษาระดับปวสขึ้นไป มีประสบการณ์ในการถ่ายภาพ อายุไม่เกิน สามสิบ ปี หลักฐานการสมัคร รูปถ่ายขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง ใบ สำเนาเอกสารการศึกษา บัตรประชาชน และทะเบียนบ้าน สมัครด้วยตนเองได้ที่ฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ กรกฎาคม ในเวลาราชการ สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์โทรเจ็ดโทรศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ต่อสองแปดเจ็ดหรือสองแปดแปด